อายุห้าสิบ
อืม
ไม่มีอาการวัยทองเลย แต่เรื่องจุดๆๆไม่เคยถึงฝั่งตอนนี้ใช้ฮอร์โมนแบบทาอยู่อ๋อฮอร์โมนแบบทาในไทยตอนนี้ก็เหลือยี่ห้อเดียวเนาะหลอดสีขาวแถบแดงนะคะเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์แล้วก็สามารถซึมผ่านเข้าสู่กระแสเลือดของเราผ่านทางผิวหนังได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าใช้ตรงนั้นมันก็มีผลทางเฉพาะที่แล้วก็ทางร่างกายด้วยเนาะถ้าสมมุติว่ามีปัญหาเรื่องน้องสาวแห้งค่ะหรือว่ามีกิจกรรมแล้วรู้สึกไม่
อืม อืม
happy อะค่ะจริงๆแล้วทานดีเน่ฟาวพัทมีรีวิวนะ <laughs> มีรีวิวเรื่องนี้ด้วยค่ะเพราะว่าอายุห้าสิบเนี่ยฮอร์โมนผู้หญิงมันลดตามวัยอยู่แล้วใช่ไหมคะถึงแม้อาการวัยทองอื่นๆไม่เป็นแต่การสร้างน้ำหล่อลื่นในบริเวณจุดซ่อนเร้นของเรามันลดลงจริงค่ะอันนี้คือมันเป็นผลโดยตรงเพราะปกติเนี่ยเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิงสร้างความชุ่มชื่นในเยื่อบุในบริเวณน้องสาวของเราให้ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะทีนี้เนี่ยพอมันแห้งก็เลยทำให้เรารู้สึกเจ็บแล้วเราก็เลยไม่
อืม
enjoy กับกิจกรรมที่มีอันนี้เกิดขึ้นได้นะคะแนะนำถ้าเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้เจลหล่อลื่นร่วมด้วยนะคะแนะนำนะคะพี่ปุ๊กสามารถทานได้นะคะที่หนึ่งแคปซูลนะคะหลังอาหารมื้อที่สะดวกได้เลยหรือถ้าใจร้อนหน่อยช่วงแรกๆนะคะอาทิตย์แรกทานสองแคปซูลหลังอาหารได้เลยนะคะ